มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ในการตักเทียนหล่อเทียนพรรษาพยายามระมัดระวังนิดนึงนะครับเข้าเข้าคิวเข้าแถวให้ดีๆนะครับระวังน้ำเทียนซึ่งมีความร้อนมากนะครับเราก็พยายามระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าให้ลวกตัวเองแล้วก็ลวกคนที่ขึ้นไปหล่อเทียนอยู่ใต้เทียนนะครับเข้าแถวเรียงกันไปนะครับขออนุญาต ตอนนี้ท่านพระคุณเจ้า สวด ชัยมงคลคาถาประกอบพิธีกรรม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกท่านทุกคนนะครับ กำลังคน ที่มีความประสงค์จะเทมากกว่าหนึ่งครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ว่าเทครั้งเดียวแล้วกลับมานั่งประจำจุดแล้วก็ตามอัธยาศัยนะครับท่านจะเทสองสามกระบวยก็ไม่เป็นไรนะครับ เทให้ให้สมกับที่เรามีความมุ่งมั่นปรารถนามีจิตศรัทธานะครับเอาให้พอเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับ
เอเจตังเจตังตุมหังเอปเมวะเสมิเตโต ลุล่วงไปด้วยดี